มันก็ต้องมีชั้นเชิงกันบ้าง
อะไร
อ่ามาดิมาดิ
เอาหนีหนีแล้วเอาดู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 
โอ้โหหนีเว้ย
นี่อะไรเขาเรียกว่าตั้งหลักระยะไกลเว้ยอือ
เฮ้ยเอ้ายังไม่เห็น
เข้ามาใกล้เหรอ
เออนั่นดิ
เออ
รอดได้ไง
รอได้ไง
พูด
วิธี
รอได้ไง
มากแม่งฟังทำไมสัตว์พูดมาก
เฮ้ยโอ้
ฝากกันบ้านหน่อย
ไปนะ
ตายซะอะไร
ไปไหนไปไหน
ตายซะอะไร
มือหก
เติมเกม RoV ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องเติมกับขั้นเทพ บริการเติมเกมครบวงจรมากมายนับร้อยเกม บัตรเติมเกมครอบคลุมทุกบริการ ใช้งานง่ายเติมรวดเร็ว เพียงแค่พิมพ์ใน Google ว่าขั้นเทพเติมเกม หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อใช้บริการได้เลยครับ เดี๋ยวทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับในตัวเทนนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งมันโคตรเฟี้ยวเลยก็คือเวลาเปิดปั๊บเนี่ยมันจะวิ่งได้เหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับทำให้เราเนี่ยจู่โจมแบบสายฟ้าแลบได้อย่างนี้ วิธีการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบกด skill หนึ่งวิ่งไปก่อนครับ กะเวลาให้มัน match พอดี ชึบอย่างนี้แล้วก็ฟาด ulti โค้ง ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เราจะเล่นในวันนี้นั่นเองนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนอีก skill เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เสนอมาละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยเพื่อซับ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 โอเคทุกคนวันนี้ผมเล่นเทรนซึ่งไม่ใช่เทรนแบบปกตินะครับเป็นเทรนแบบพิเศษใส่ไข่
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเจอใครอ่ะเฮ้ย
ยี่อะไรยี่อะไร
เฮ้ย เฮ้ย อ่าโดนหลบอ๋อโดนจู้เอา
อ่า
เออ
เอา
ตายนะเทน
เออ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 เฮ้ยเหี้ยเจ็บว้า
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแล้วเลือดเต็ม
คืองอยกู
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอออะไรอะไรอะไร อะไรนี่ damage หลักอยู่นี่ damage หลักอยู่นี่เออ
โอ้โดนสับ
เออเออ
โอ้ยอย่าพึ่ง
เออเออ
โอ้โดนไต่โอ้
เออ
โดนเกียน
เหี้ย
ขอสองหนึ่งได้ไหมให้ไปยืนให้บิโลไปยืนบอกอะ
เยี่ยแม่งเท่จัดเอา damage ไหนไปฆ่าล่ะ
มาเด้อ อ๋อมีแค่ปั่นนะ
แม่งชนยังไม่ตายเลยมันชนได้แค่วิแรกที่ชนด้วยหลังจากนั้นก็ไม่มี damage ละจำสับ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 ทำทำธรรมดาได้อยู่แรงป่าวะสองร้อยเก้าสิบมาดิ
ฟังก่อนแล้วเจอกัน
ไปกดผิดไปกด flicker
เกิบเกิบโย
เฮ้ยทำไมกูโดน
เอา
damage ไรอ่ะ
เอาโดนโดนเอาเอาโดน
ไม่ได้เป็นอมตะเหรอเฮ้ยเอ้ย
แวะ
นึกว่ามันขึ้น iron body อยู่นะก็จะไม่โดน damage
ว่าตอนนี้พี่น่าจะยากหน่อย
มันแค่การสถานะหรือเปล่า การสถานะอย่างเดียว
อืม กลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละ
<laughs>
ไปก่อนละ มันไม่ได้อมตะเว้ยทุกคน skill หนึ่งอ่ะ
เพลงตัวตัวไม่อยากจะบิโล
อย่าเลยไม่ไหวกับเทนหรอกเอาจริง
โอ้งั้นงั้นน่ะ
โอ้ ตัวสับไปสับมา
มาเดเจอกันเลนล่างเขาเองอ่ะพี่กำลังไปน้อง
มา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 
หนึ่งหนึ่งไม่ต้องพึ่งใคร
สู้กันแบบลูกผู้ชายนะไม่เอาบิโลนะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาดูไฟฟ้าช็อตนะโล่จะกันอยู่วะ
ออกมาสิออกมาสิในพุ่มอ่ะออกมาดิ
ไม่อยู่เนี่ย
ออกไปไหนแล้ววะ
โหไฟฟ้าแสนโวลต์ไอสัตว์ ชนไปดิชนไปดิชนไปดิโดนดิโดนดิ
มาดิมาดิไปไหนอ่ะมาดิ
เจ็บหนักดิ
ชนแล้วหนีเอ้ยบอกไม่เอาไอ้นี่
ก็ไม่ได้เอา
ไอ้บิโลมันไปเก็บดิ
เอ้ย เอ้ย
ให้มาเก็บอะให้ตาย
ตัวยังเกลียดเลย
ไปละ
เอ้ยเนียนไม่เนียน <laughs> คุณลุงไปไหนคุณลุง
ตบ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 
โอ้
ว้าว วับ
โอ้โห
ไปแล้วจ้าชนแล้วหนีไม่มีจ่าย
แต่ตัวพี่ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่นะ เออ หนีอย่างเดียวเลยเว้ย จะหนีไหม
ไปแล้วจ้าชนแล้วหนีไม่มีจ่าย
ถามว่าจะหนีไหม
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยมาดีดีไปไหน
พูดมาก
อุ้ย
ไอ้ไอ้คนไม่พูดโดนไอ้คนพูดไม่เป็นไรเลยไอ้เหี้ย
เออไปไหนเหรอสับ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 ดันดันบ้านดีกว่าทุกคนอย่าไปซีเรียสเลย
วัยรุ่นดาบเอ็กคาลิเบอร์
ใช่ดาบสับรัวนี่มันแบบไม่ได้เน้น damage เน้นความเร็วเว้ย อู้
เย็นวิ่งว่ากันเถอะ
ใช่เมื่อกี้ลั่นเมื่อกี้ลั่นเมื่อกี้ลั่นไม่มีอะไร
ไม่ระหว่างตัวละครพี่กับเทพบิวคนไหนวิ่งไวกว่ากันนะ
เทียบอะไรนะ
เทพบิวอะพี่รู้จักไหมเนี่ย
ไอแมวแมวเป้าเหรอ
เมเป้าเฉย เขาเป็นนักกีฬาน่ะนักกีฬาวิ่งอ่ะ
แมวแมว เทพบิวกูก็นึกถึงเทพบิวที่
เออ
ในดราก้อนบอลน่ะ
ในดราก้อนบอลน่ะ
นั่น
เออ
ไม่รู้จักน้องพี่ไม่ได้
แล้วรู้จักเทพเอ็มไหมล่ะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่ไอหมาแว่นอะ
ฮะหนาเพื่อน ไม่น่าใช่อ่ะ
ว้า
โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอาวิ่งไปไหน
ไปไหนมานี่ดี
ว
ไปไหนแล้ววะ แล้วแม่งโคตรถึกเลยดูดิ
เอาวิ่งอย่างไว
โอ้โหแล้วไอ้ห่านี่มา ตายดิรออะไร
โอ้ แล้วพี่โลอย่างแรง
คลิปนี้มาโชว์บิโลมาโชว์บิโลใช่ไหม
เฮ้ยมาโชว์เทนครับไอ้วิโรอยากเกินหน้าเกินตาดิเอ้ย
ยินบอกยินบอก
ยืนบอกกูว่าตายดิ โห skill
ไม่คือพี่ต้องสู้นะถ้าพี่ไม่สู้คือไม่มีอะไรนะตอนเนี้ย
สู้ได้พี่สู้ได้ถ้าพี่จะสู้เชื่อไหม
นะ ได้เหรอ
เอาจริงๆพี่พูดจริงๆ
เห็นวิ่งอย่างเดียวจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่ skill มันแบบเน้นวิ่งไงมันนั่นคือ signature layer custom อันเนี้ยสู้เข้าสู่โหมดสู้จริง
โอเค หึมีหมวดสู้ด้วยเหรอ
มีมี
มีมีสลับโหมดด้วยป่ะ
มีนี่
แล้วแล้วมีโหมดอะไรไหมโหมดไก่อะสลับเป็นโหมดไก่อย่างเงี้ย
ไหน
มีไหม
ไม่มีหมดไก่
อันนั้นเปิดอยู่แล้ว นะ
มัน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 เป็นโหมดพื้นฐานอยู่เลยหรือเปล่าแบบอยู่ปกติก็เป็นไก่อะไรเงี้ย
อย่าปากดีเลยเดี๋ยวมันจะ
ไหนพี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
เห็นเองอยู่อ่ะเห็นเองอยู่เลนกลางอ่ะ
มาดิวิ่งมาดิมา
เทพเจ้าสายฟ้าโปกกระโปกอะ
เทนเทนมานี่มา
ทอกระดอกอะ
มาดีมา
ก็แดดมันร้อน
เดี๋ยวช็อตให้ไหม้เลยปะ
คนไม่ใช่หุ่นยนต์
เคยโดนช็อตว่าแบบไหม้เกรียม
โอ้
โอ้น่าสงสารนะดูเลือดโคตรโหดเลย ไม่เอาอะไรไปสู้วะนะ
เออ
<laughs> ยังยืน
โอ้โห
ยืนวัดได้โคตรนานอะ
ก็แดดมันร้อน
ไปคุณแอ๊กไปเดี๋ยวผมเองคุณแอ๊กไปอยู่บ่อไป
ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ไม่ต้องมาแตกแดดทุกวัน
มันห่างกันไปแล้วฝีมือผมเองผมเองผมเองผมจัดการเรื่องนี้เองเทนจะพดุงความยุติธรรมเอง แค่นั้นแหละมาใครอีหน้าไหนจะสู้เรียงหน้ากระดานหน้าเข้ามา
โอ้ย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 
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนอะ
เร่งเรื่องกันดีน้อง
รู้จะแน่โถ
แน่ดิทำไมอ่ะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยดับปุ๊บเว้ย
สับที ไอ้เหี้ยสับทีหน้ากูยู่
มีสูตรเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เออ
เลย
นี้เป็นโปรเยอะนะมีมีแอบพุงแอบพุงนะ
เออ เออ ทำไมอ่ะ
มาสับหมื่นสองหน้ายู่เลยเมื่อกี้
มาดิมาดิ
มาอะไรมาอะไรมาอะไร
เออติดคนดาวเหรอคุณลุง
มาอะไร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 
เออ ติดคนดาว
มาอะไรมาอะไรมาดิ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 
อย่างเกรียนเลย เออ
มาดิ มาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ดิหืมหืมหามุมก่อนกูหามุมก่อน
ขอโทษขอโทษ
หืม
อันแน
อันแน่
ใครอันตีละ
อันแน่อันแน่
ใครอันตี
อันแน่ไม่อยู่ด้วย
โอ้วิ่งไม่หยุดเลย
ไม่อยู่ด้วย อันแน่
โอ้ยคิววิ่งสู้ฟัด
มาดิก็มาดิ
คือ แอบ
มันหายหัวไปไหนวะเฮ้ยนี่มันสองหนึ่งนะเว้ยคุณแน็กก็ไม่ได้ออกมานะเว้ย
เอาผม ผมแอบอยู่
ไอ้เหรอยีบอกไปแล้วเหรอ
แม่งเอ้ย
มันก็ต้องมีชั้นเชิงกันบ้าง
อันแน่
อ่ามาดิมาดิ
เอาหนีหนีแล้วเอาดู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 
โอ้โหหนีเว้ย
หนีอะไรเขาเรียกว่าตั้งหลักระยะไกลเว้ยอือ
เอ้ยเอ้ายังไม่เห็นตัวเลย
ฮ่า ฮ่า
อติแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
ได้
อติไปแล้วทำไมมีอะไรได้อะไรเพอร์เจอร์
ได้รอก่อนรอก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
รอนานแล้ว
เน้นดันคลิปเอา
เว้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แน่ไอ้ ยังไม่ทันสัตว์เอ้ย
โอเค มามา
สรุปแม่งกูได้บอกเหมือนมึงถ่ายกันสามคนก็ได้ถ้ามึงย้ายกูอยู่บ่
เออ
ก็ตัวขี้โกงเกินกดไปเลยละตัวดูดิ
คนทำเนาะ คนทำพระย่อมรู้ดี
จริง
อันแน
เฮ้ยโดน่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยมด
ไม่ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเราไปไหนอะไปไหน้อะ
ไปแล วไปก่อนละไอ้สัส
เอาโดนนกจิกนะน่ะเจ็บเอา
เหลือเถอะเบียวติ๊งต้อง
เมื่อกี้รอดได้ไงวะเข้ามาใกล้เหรอ
เออนั่นดิ
เออ
รอดได้ไง
วิ
รอได้ไง
วะ พูด
วิธี
รอได้ไง
มากแม่งบังเข้าไปสัตว์พูดมาก
เฮ้ยโอ้
พูดมากยี่จะหมื่นห้าโดนไปลั่นหน้าไปซะ
น่าอยู่เลย
กูได้ฝากกันบ้านหน่อยกูได้อ้ากูได้ฝากกันบ้านหน่อย
ไปนะ
ตายซะอะไร
ไปไหนไปไหน
ตายซะอะไร
คุยตบ
มันเบียวอะไรฮะเจอกูหน่อยเว้ย
ให้ให้ให้ค่าสักตัวได้ไหมศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ต้องฆ่าอยู่อย่างนั้นไปแหละ เป็นเทพได้ไหมตัวนี้
ได้อยู่นะ เทพแห่งการหนึ่งหนึ่งเพราะอันติพี่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวไงต่อคน
เทพแห่งการหนีหรือเปล่าวิ่งอย่างเดียวอะ
เออ เทพแห่งการวิ่ง
วิ่งเร็วซะด้วย
หลังจากนี้จะไม่มีการวิ่งถอยหลังเว้ย หลังจากหันหน้าไปฝั่งศัตรูจะไม่มีการหันหลังอีกต่อไปหลังจากนี้หลังจากนี้เลย
ไหน ไหน
ไม่ไม่หันหลังจริงเอาวิ่งหนีไปนู่น
ไม่ไม่ยังไม่ถึงจุดที่จะยืนหันหน้าใส่
อืม
มันต้องได้จุดก่อนมาดิ หลังนี้จะไม่มีการหันหน้าหนี
อุ้ย
บอกแล้ว
โถเอ้ยคือรออันติ
มากูจะเดินกูจะเดินไปจันหน้าอย่างเดียวหลังจากนี้ เราคืออัศวินรัตติการ
จริงหรือเปล่า
การหันหลังให้ศัตรูคือ
ส่งไปเกิดใหม่ ส่งไปเกิดใหม่
คือพิษภัย
นี่
คือพิษภัยของตัวเราเอง
เอ็กคาลิเบอร์ ไม่หนุกเลยอ่ะแม่งเอาลิงมาดีกว่าทุบกูได้แม่งไม่เอามาวะไอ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 นั่นไอหมิงที่มันหนาหนาอยากรู้เหมือนกัน
อืม
จะกระทักแค่ไหน
โอ้พี่ไปเชียร์เลย
ก่อนสะท้อนมันสะท้อนทุบได้ปะเอ้ยไม่ได้มัน damage จริง
damage จริง
จบแล้ว
ไม่ใช่ damage ปลอม
ทำไมเขาแก้ไปแล้วเขาต้องเขาต้องแก้แผนมาหน่อย
ไม่ได้แก้
เดี๋ยวเขาจะโดน
ไม่ได้ทำนวนเลย
ใช่เหรอ
ใช่ อย่าอย่าน้องโอ้เบื่อไหว
ไหนบอกไม่วิ่งหนี ไหนบอกไม่วิ่งหนีไหนบอกไม่วิ่งหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนบอกไม่วิ่งหนี
โอ้ยโอ้ย กูมาแล้ว
เฮ้ยไปเติมเรือตอนไหนเฮ้ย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 
เอ็กคาลิเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงมาดิน้องเดี๋ยวกูออกกูออกดูดเลือดเทพแป๊บนึงนะมันดูดหนาหนาหน่อยจะได้ดูดเลือดเขียวอยู่ไหนจ้าเดอะบีด ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไอตัวเนี่ย มาดิ หืมหืม
มารอระยะสับว่ะ
ไปไหน
รอรอเขาต้องเขามียันเชิงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาพัฒนา
โอ้โอ้
ไปไหนเออ
พัฒนาโอ้ยเอาเอาสวนนะสวนนะเอากลับตามมาตายนะตามมาตายนะ
อะไรทำไรทำไรเฮ้ยอย่าตาม
เออ
ตามมาตายนะ
เออ
เฮ้ยมาตีสดเลยมาตีสด
เออ เออมาดิกูจะคลิกค้างอยู่เนี่ย
นี่เห็นข้าง
ค้างไม่ได้ละ
หนีหนีหนี
ตอนหนีไหนบอกไม่หนี
ไม่หันหลังให้ศัตรูเว้ยไม่หันหลังให้ศัตรู หันหน้าสู้อย่างเดียวว้า ว้า ว้าว้า ว้า ว้า ว้า
ไหนบอกไม่หนี
ไม่วนรอบกลับวนรอบกลับเมื่อกี้มันยูเทิร์น ว้า ว้า
เออเฮ้ยเทพแล้ว
ว้า เลือดขึ้นตอนไหนกูก็ไม่รู้หรอกผมไม่รู้นะว่าเลือดมันจะขึ้นตอนไหนครับผมก็แค่รอไปอ๋อ
ทำอะไรไปสู้อะ
passive แบบนี้ครับนี่นี่ตัวนับเวลา cooldown Royal Power dark ก่อนแล้วกันเนาะพี่ dark ก่อนละกัน dark ฟาด dark ไปก่อน แล้วก็ตี
ทำไมดาดามันโดนกูวะ
เออมาคุณเอ็กมาปลดปล่อยปีศาจและยำไม่ให้เละเลยเนี่ย ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยศูนย์สิบเก้า
ฝั่งตรงข้าม
ไม่เป็นไรที่ยำ
อย่าทรมานอีกเลยว่ะคุณคุณดูเอ้ย ตัวอาจจะต่างเกินครับเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบนี้มันไม่ทันแล้วเว้ยมันมันไปแล้วจะมาแก้จะมาเปลี่ยนตัวไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
แต่ป่ะ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวอะไรเอาเดี๋ยวอะไร
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวอะไรไอ้ลุงอืออือ คุณเอ็กผมเองผมเองผมเอง
อ๋อไม่ทันละ
เหี้ย สู้จนตัวแตกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวตาหน้ากดตัวคุณเอ็กมาก็ได้นะไม่ติดนะไอ้ไอ้เนี่ย
ยังยังสงครามมันยังไม่จบมีเทพสายฟ้าอีกตัวนึงเห็นไหมเนี่ย
ไหนมันเอาเทพสายฟ้าสองตัวนี่ว่าเฮ้ยนี่มันเทพสายฟ้าในตำนาน
เออ
ทูเลนออฟก็อด
พันเก้าหมื่นเก้า
ไม่ใส่ปะ ไปคู่เลย
โปรโมทอย่างเท่เก้นอนกองจมกองเลือดนะครับดิแม่งตูดเด้งด้วยดิทุกคนดูดิตูดอย่างแววอ่ะ
แต่น้อยกว่าเอฟ น้อยกว่าเอ็มตัวหนึ่งสิบกับสิบเอ็ด
<laughs> ไปด้วยกัน
เฮียคลิปนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องทรมานนานๆนะครับเพราะทรมานไปก็ไม่ได้มีผลอะไรยื้อเกมไปก็ไม่ได้มีผลอะไรไม่เปลี่ยนครับตัวฝั่งผมขี้โกงสองตัวเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าอยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ bye bye แล้วก็อย่าลืมนะครับโหลด Mobile Legends มาเล่นกันด้วยนะ